ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับเจนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มาสอนภาษาสโลวีเนียเนาะแต่คือคลิปนี้เจนจะมาพูดว่า รีวิวนะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งที่เจนจบไปเนี่ย เราเรียนอะไรมาบ้างนะคะ ที่โรงเรียนบอกก่อนนะคะหลายคนรู้นะว่าคือเจนเรียนอะไรแต่คือเจนบอกอีกทีก็ได้ เจนเรียน กายภาพบำบัดนะคะ ทุกคนจะขึ้นปีสองแล้วเปิดเทอมจะขึ้นปีสองวันนี้มีเวลาอยู่ เขาเรียกว่าซัมเมอร์เนาะพักเบรกอยู่ เจนก็เลยอยากจะมาเม้าท์มอยเพื่อนๆฟังนะคนที่เรียนกายภาพบำบัดหรือน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะขึ้นมหาลัยกำลังคิดแผนอยู่ว่าจะแบบเออเรียนอะไรดีอยากทำอะไรดีอะไรเงี้ยเจนก็จะเม้าท์มอยให้ฟังว่าเนี่ยประเทศที่เจนเรียนเจนขอบอกก่อนนะคะเจนอยู่ประเทศสโลวีเนียนะคะทุกคนเรียนกายภาพบำบัดอยู่ที่นี่เนาะขึ้นอยู่ปีสอง เจนก็จะมารีวิวสำหรับฉบับเจนนะเจนไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียนกันยังไงเนาะแต่คือที่นี่นะเจนก็จะบอกในฉบับที่มหาลัยที่เจนเรียนเองว่าเรียนอะไรมาบ้างเนาะอาจจะไม่ได้บอกทุกวิชาขนาดนั้นนะทุกคนคือเจนจะบอกวิชาใหญ่ๆก็แล้วกันก็คือปีนึงเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงเนาะแล้วก็ เอ่อประทับใจไหมเอ่อชอบหรือเปล่าวิชาไหนหนักสุด ง่ายไหมแบบไหนเจนจะมาเอ่อรีวิวหรือไม่ได้รีวิวหรือว่ามามาเมาท์มอยให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นประมาณยังไงเนาะ ปิดหน้าต่างมาแล้วต้องบอกก่อนอย่างนี้นะคะเพราะว่าเจนจบจากเอ่อมต้นมปลายที่ไทยหมดเลยเนาะเจนก็ไม่มีพื้นฐานภาษาที่นี่ยิ่งมาเรียนภาษาที่นี่ยิ่งยากไปใหญ่เมื่อคาบปฏิบัติเมื่อไหร่นะคะทุกคนเราก็จะเรียนกันแบบว่าเป็น เป็นกลุ่มนะคะประเด็นวันนี้เจนก็นั่นแหละจะมาเม้าท์มอยเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่สนใจจะเรียนคณะกายภาพบำบัดเนาะเจนนั่นแหละบอกก่อนว่าเจนเอ่อขอเม้าท์มอยที่ที่เจนเรียนนะคะเจนไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียนกันยังไงเนาะเข้าเรื่องกันเลยนะคะก็คือต้องบอกก่อนเนาะว่าปีแรกนะคะเรียนสิบสองวิชานะทุกคนรวมวิชาหนึ่งวิชาก็คือเป็นวิชาเลือกนะทุกคนอย่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจนขอเอาใบที่เจนเคยได้มากับทางมหาลัยให้ทุกคน ปีแรกของเจนนะคะที่เรียนอยู่เนาะก็คือจะมีสิบสองวิชาเหมือนที่เจนพูดไปเมื่อกี้เนาะอันนี้มีใบเล็กๆมาด้วยทุกคนน่าจะเป็นไหมก่อนที่แบบตื่นเต้นไงตื่นเต้นแบบเออจะเปิดเทอมแล้วเนี่ยไปถามรุ่นพี่ว่าแบบวิชาไหนง่ายวิชาไหนง่ายสุดวิชาไหนยากสุดจะได้อ่านวิชานั้นเยอะๆเยอะกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนนะคะคือมหาลัยเจนที่เจนเรียนอยู่จะมีประมาณห้าวิชาคือเป็นวิชาแบบว่าถ้าเกิดว่าสอบไม่ผ่าน วิชาไหนก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในห้าวิชานี้ถูกไหม คือเราจะไม่มีสิทธิ์นะคะทุกคนไปขึ้นปีสอง คือมีสิบสองวิชาเหมือนที่เจนบอกไปถูกไหมก็คือห้าวิชานี้ ต้องเป็นวิชาที่เราต้องสอบผ่าน เพื่อจะขึ้นปีสองวิชาแรกที่เรียนนะคะก็คือ anatomy ทุกคนน่าจะรู้ดี anatomy โอ้โหตื่นเต้นมากก็คือเรียนทั่วไปเรื่องกล้ามนงกล้ามเนื้อชื่อกล้ามเนื้อเป็นยังไงแล้วก็ กระดงกระดูกส่วนไหนเรียกว่ายังไงทุกคนน่าจะรู้ดีนะถามว่ามันยากไหม ไม่ได้ยากแบบเท่าที่จะเรียนไม่ได้ มันแค่เป็นเรื่องที่จำเยอะเฉยๆก็คือ จำเยอะเอ่อเป็นเนื้อหาใหญ่แค่นั้นแหละที่แบบ จะต้องเอ่อจำ เป็นการใช้ความจำนะทุกคนขอบอกก่อนเนาะเจนเรียนเป็นภาษาที่นี่หมดไม่ได้เรียนเป็นภาษาอังกฤษ วิชาต่อมาคือเขาเรียกอะไร communication นะคะทุกคนเกี่ยวกับใช้ภาษากับคนไข้ยังไงอะไรแบบนี้อันนี้คือสั้นๆ บางทีเจนก็จะแปลเป็นภาษาไทยแปลกๆนะ เพราะแบบ พอพูดภาษาไทยนี่มันได้นะทุกคนมันพอเข้าใจแต่พูดแปลเป็นภาษาไทยปุ๊บแปลกมาก ต่อมาวิชาต่อมาก็คือเจนเรียนฟิสิกส์ด้วยนะคะทุกคนฟิสิกส์ปีแรกก็คือ ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือเป็นเนื้อหาของตอนมปลายที่เราเรียนมาบ้างขอเจนนั้นเจนขอถ้าจะพูดทุกวิชามันก็จะยาวเกินไปคลิปนี้งั้นขอยกบางวิชามาแล้วกันอ่ะ ต่อมานะคะทุกคนเป็นวิชาหนึ่งเหมือนกันที่เพื่อนเจนหลายคนสอบไม่ผ่านนะคือวิชาสถิติ แล้วก็เราเรียนวิชามีสามวิชาที่เป็นเนื้อหาค่อนข้างที่จะเหมือนกันเนาะแบบสมมตินะ งั้นเจนจะพูดเป็นภาษาไทยให้ทุกคนพยายามเข้าใจสุดๆอย่างเช่น สามวิชานี้นะมันจะเป็นวิชาที่ติด ติดกันวิชาแรกก็คือเรียนเรื่องของพวก anatomy ถูกไหม เรียนเรื่องกล้ามเนื้อต้องรู้ทุกกล้ามต้องรู้ทุกชื่อ แล้วเราต้องรู้ด้วยว่ามันอยู่ที่ไหนไม่ได้จำชื่อแล้วพอแค่นั้นนะจำด้วยว่ามันอยู่อยู่ที่ไหนของร่างกายแล้วส่วนนั้นเรียกว่ายังไง เอ่อจบที่ส่วนไหนเรียกว่ายังไงต้องรู้นะคะทุกคนและทีนี้ส่วนวิชาที่สองที่จะว่ามันเหมือนกันก็คือวิชานี้จะเป็นการ test กล้ามเนื้อของเราว่าเนี่ยกล้ามเนื้อของเรามันแข็งแรงพอหรือเปล่า พอ test เสร็จเราควรจะให้คนไข้เนี่ยกี่คะแนนดีตั้งแต่หนึ่งถึงห้าก็ว่ากันไปนะอันนี้เล่าให้ฟังเกริ่นๆเฉยๆวิชาที่สามก็คือเจนไม่รู้นะว่าที่ไทยวิชานี้เขาได้เรียนกันตั้งแต่ปีแรกหรือเปล่าที่นี่เรียนปีแรกนะคะทุกคนคือตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีถามว่าทุกคนเพื่อนเจนมีไหมบางคนก็ทำเป็นกระดาษเอาแต่เจนก็เลยแบบเออ วิชานี้มันเราก็ต้องมีวันไหนวันหนึ่งแล้วแหละ ไหนจะทำที่บ้านบ้างฝึกบ้างกว่าจะลืมอะไรอย่างเงี้ยเจนก็เลยซื้อมาเลยแล้วก็มาทำฝึกทำที่บ้านแบบหนึ่งเดือนก่อนสอบโหทุกคนเอ้ยแบบก็คือมีตุ๊กตาที่บ้านตุ๊กตาตัวหนึ่งก็คือใส่ ถุงเท้า ใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าให้แล้วก็เอามาวัดนะทุกคนจินตนาการว่าตุ๊กตาตัวนั้นเป็นคนไข้เนาะวิชานี้เจนชอบมากคือรู้สึกว่าแบบ เธอแบบมันสนุกอะมันอะไรที่มันจำเยอะดีอะไรอย่างเงี้ยเจนก็มาเล่าเกริ่นๆให้ฟังว่าอันนี้คือปีปีแรกที่เรียนความรู้สึกประทับใจไหมเจนรู้สึกว่าประทับใจมากกับการเรียนที่นี่เนาะ ส่วนตัวนะ คือเจนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกแบบเออมันได้ใช้ทุกคนคือเรียนมาทุกวิชาอย่างเงี้ย คือมันได้หยิบไปใช้แล้วมันเห็นว่าแบบเอ้ย ที่มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นนะอันที่ปีแรกนะทุกคนยังไม่ขึ้นปีสองยังไม่รู้ว่าปีสองจะเรียนอะไร แล้วทีนี้ปีแรกถูกไหมเราก็จะมีฝึกปฏิบัติตั้งแต่ปีแรกเลยทุกคนที่ไทยเขาแบบปีแรกฝึกปฏิบัติกันไหมแต่ที่นี่ต้องมีฝึกปฏิบัติรวมเป็นวิชาหนึ่งนั้นในในกลุ่มของวิชาด้วย ปีแรกคือสองอาทิตย์นะส่วนปีสองก็คือเท่าที่เจนไปดูมาถ้าไม่ผิดนะก็คือต้องฝึกที่โรงพยาบาลสองอาทิตย์ แล้วก็ไปฝึกที่แบบพวก wellness center ถูกไหมประมาณสามอาทิตย์ ส่วนปีแรกนะคะเจนทุกคนก็เจนไปฝึกที่โรงพยาบาลนะอยู่ในเมืองที่เจนอยู่นี่แหละ ความรู้สึกแบบประทับใจมาก วันแรกตื่นเต้นมากใส่ชุดยูนิฟอร์ม มีชื่อโลโก้มหาลัยติด เพื่อนเจนแบบบางคนบอกนะ เธอเวลาอ่านหนังสือเนี่ยฉันควรใส่ยูนิฟอร์มอ่านได้ไหม จะได้มีแบบมี motivation แบบสูงขึ้น และทีนี้พอใส่ชุดยูนิฟอร์มทุกคน moment แบบเดินเดินไป ด้วยความที่เราหน้าตาไม่ใช่คนที่นี่ถูกไหม เขาก็จะมองแบบ อืมสงสัยว่าเราเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าเจนไปฝึกที่นั่นประมาณสองอาทิตย์นะทุกคนประสบการณ์คือดีมาก ทุกคนคือเพื่อนร่วมงานหรือว่า อาจารย์มีอาจารย์ที่นั่นด้วย คือดีอะทุกคนคือทุกคนให้ความร่วมมือทุกคนบอกเราว่าแบบ เอ่อทำแบบนั้นแบบนี้นะ บอกเราเราให้เราปฏิบัติเองถ้ามีคำถามคือเราสามารถถามเขาได้เลย เขาก็ให้ความรู้เราถามว่าแบบเหนื่อยไหมกับการเรียนเหนื่อยมาก คือเจนพยายามหาเวลาให้กับตัวเองนะเอออาจจะเรียนแบบหนึ่งวันอะไรเงี้ยอ่านหนังสือครึ่งวันแล้วอีกครึ่งวันหาอะไรทำไหมอะไรเงี้ยแต่คือเราก็เป็นคนคนนึงเพื่อนเจนหลายๆคนเขาก็ไม่ได้แบบหนักอะไรขนาดนั้นนะมันขึ้นอยู่กับคนด้วยบางคนแบบอ่านหนังสือสามวันสอบผ่านทุกคนมีไหมเพื่อนบางคนแบบหนึ่งอาทิตย์สอบหนึ่งอาทิตย์สี่วันก่อนสอบก็สอบผ่านอะไรเงี้ยแต่เจนเป็นคนไม่ใช่แบบนั้นไงคือแบบถ้าอ่านแล้วมันจำไม่ได้ก็อ่านเนี่ยทั้งวันอ่านจนมันปุ๊บหลับตาปุ๊บรู้เลยว่าแบบมันต้องพูดว่ายังไงอะไรเงี้ยถามว่าแบบมันยากขนาดนั้นไหมการเรียนที่นี่เจนคิดว่ามันไม่ได้ยาก แต่แค่ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความขยันเท่านั้นเอง วิชาสามวิชาที่เจนบอกไปเมื่อกี้ถูกไหมมีสองวิชาที่มีสอบข้อเขียนแล้วก็สอบปฏิบัติ สอบข้อเขียนกับปฏิบัติเหมือนกันไหมสอบข้อเขียนคือเป็นเกี่ยวกับพวกบททฤษฎีมากกว่า ส่วนปฏิบัติก็คือปฏิบัติตรงนั้นเลยให้อาจารย์ดูเขาก็จะถามระหว่างหลังที่เราปฏิบัติเสร็จหรือระหว่างด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการมาเม้ามอยการเรียนปีหนึ่งที่นี่เนาะใครก็แล้วแต่ถ้ามีคำถามนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่ อยากจะให้เจนทำคลิปเจาะจงเกี่ยวกับการเรียนที่นี่ไหมหรืออาจจะให้เจนทำเกี่ยวกับแบบไหนทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้นะ อาจจะพูดแบบเป็นวงกลมสุดท้ายจับใจความได้แค่นิดเดียว ก็อย่าว่าเจนนะการพูดคุยต่อหน้ากล้องอะไรเงี้ยมัน รู้สึกแบบฉันพูดรู้เรื่องหรือเปล่าขนาดตัวเองก็แบบพูดรู้เรื่องไหมวะอะไรเงี้ยสำหรับคลิปนี้เจนก็หวังว่าทุกคนจะจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ ที่ไทยแล้วก็ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ที่ดูคลิปเจนอยู่ ไว้ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ